เอากัน ตีหลังกาได้ตรงนี้ตีไม่เลียปลาเนี่ยเรา
จับ
มืดป่ายาง
จับจับเวลาไม่ไปลง
ผมเล่นไปผมเล่นไปที่ไหนดีเรื่อนะ
กดจับปืนว่าลืมแล้ว
ก็จับตัวนี้ตัวนี้อ่ะตัวนี้เรา
นี่ก่อนจุ๊บมานะ
อ่าได้
เอา
แต่เรามากดตัวนี้ที่ยัง
เล่นเล่นมืออ๋อด้วยมาเล่นนานนานไหมเนี่ยอะไรตีเด้งไงล่ะ อ๋อมันเดียว เราใจ เอาเลย โอเคบ้าน
ไม่เป็นตู้เกี่ยวกัน
จับไปนี่ที่เพื่อตั้งแต่คลิป เรียบร้อยเอาไปโอ้ไม่ตั้นน้ำควันรักเร่ อะไรแบบ โอ้โหเราไม่ต้องเสีย เนี่ย เนี่ย ขนาดนั้นเลย โอ้แล้วพี่ เออเออมันหลุดหลุดไปแล้วหลุดไปไล่ไล่ไล่ที่แล้ว ตอนตอนเด็กเกิน ว้าว ร่อยเกินร่อยเกิน นั่นไงนั่นไง มืออะไรมามือไม่อัดครับมีความมั่นใจขึ้นอยู่
ก็ก็แล้ว
แต่ก็ละ <laughs> ชงชงชง ถึงก็ตอนนี้เวลาจ้างห้า ให้เติมน้ำมันแล้วยังมีควันกัน แต่ไม่จัง กินมันน่าจังดีที่ กินมันน่าจังดีที่
Yeah, yeah, yeah.
อ๋อเฮ้ยระวังระวัง เดินจับไปจับไปดูกันแค่ไหนเกี่ยวกับว่า โอ้ เอาเอาเอาเบรกเบรก เด็กเด็กโยยที่ตำตัวตัวตัว ลำลำลำนี้ลำนี้แป้งกับข้าตะกี้นี่นะ เด็กคนเดียว โคตรเดียว อันถ้าว่าไม่ติดลำมันช่วยนี่ แต่ข้าตะกี้อันบินอยู่
ฮะ
ใช่ไหมจัง นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยเห็นไหมคนนี้ก็วัดติดคนนี้ก็เล่นอัดเล่นยับยับเลยนะเห็นไหมพี่น้อง นี่คือคนเดินทางเลยนะ
ตีลังกาเลย
มีหลังคาเลยเนี่ยวะ โอ้ ว้า วัดเจอมาก้มอยู่เว้ย ไอ้ยันนั่น เร็วร้อย ถ้าเกี่ยวมันเลยยังไง มันในเมื่อโมลี่โมลี่ได้ได้เป็นติดตามไม่ได้เลยหัวอย่างเดียวพอที่เดินตั้ง อันนี้มันเลยได้ตั้งตัวเลยงาม
อุ้ย
เร็วเลยเจ๊
เสียงอะไรวะ
ไปกาด
เร็วเลยเจ๊
ไปกาดเลย
ไปกาด
ไปกัด
อืม บอมนะชัดเด็ดนานนะข้าวเรา
อ้าวกัดเลยบอย
ไอ้ลำนู้นตกมันนี้
ติดไหมวะ
ดังดังปึ๊ดเลย
ไปลุดขี่ไม่มาทางนี้
อ่าอ่าสากอ่าสากเก็บสากก่อน หอตกหอตก นี่ลืมไปทางนู้นกันล่ะ
ไอ้นู้ข้างบนเหตุร่วม ไอ้นี่ไปต่างจุดเลยโนดร่วม ประกับมันประกับใบอ่ะ จุดจับใบอ่ะ
กาดเลยนะใบเดี๋ยวเจ๊เนาะ
ลุดลุดไม่ได้การ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุดนี่มันไปก่อนเองเลยนี่อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันไปติดตามพวกเราเลย
ได้ได้ได้จุดนึง
จองเงินเร็วนี่นี่ติดท้องเร็ว
กลางนี่กลางนึง
ก็ติดท้องเลยนี่
นู่นเลยไม่ทันเลย
อันนู้นเลยไม่ทันต้องเหรอ
กลางนู้นไปไม่ไม่รู้ จากห้างนี้ลุดมา
นี่มันไปฝั่งนู้น
นักก้าวกันนักก้าว
โอ้นู่นเจอแล้ว
นักดื้อไปไปไม่ฟังนักดื้อ
โอ้ไปมันจะต้องเปลี่ยนไปลงเออ
อะไรไม่ฟังเลยเนี่ยตามตัวนี้
นี่ไงนี่เลย
เราเกณฑ์กดกันไหม
ฮะ
ดูเกณฑ์กดกันไหม
อันนี้เจ็บข้างไหม
ไม่เจ็บยา
นี่แหละขึ้นมันแดกขึ้นแดกขึ้นมันไม่กับติ่งเลยตัวนี้ ตั้งใจโดดอยู่แล้วนี่วะตัวนี้ นี่แหละขึ้นในปุ่มตักกันเออเนี่ยตัวนี้ไม่กับ
กำลังมั่นวันนี้ท่านโกกันไปลงเลย
นี่ใครโดนปวด
นี่ทำมาเกณฑ์
โอ้ ครั้งแรกในชีวิตเครื่องบินตกใบพัดไม่ฟัง
ลุดลุดลุด
เก็บจับเก็บร่าง
โนดลุด
หมดคาด
จองเงินเลยนอดกันนี่แล้วก็มันกาดตอนหลังขึ้นบอดี้
นอดคาด
ไม่รู้อืมตอนหลังยกมันตุ้งกาด
นอดคาดนอดคาด
อันนี้กาดตอนบินเลยทีนี้
อืมนอดคาดนอดคาด
สัมสัมผัสบนนักบิน
สัมผัสสด นักบินไหมครับบนนางนิ้ง
ไม่เปื้อไม่เปื้อชอบ
ไม่ปลื้อซ่อมซ่อม
แต่ว่าบอดี้เลยไม่ไม่ปื้อเลยเลย
เร็ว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 ไหนแม่ไม้ที่ตุกมาคนหนึ่งอะไรเดียว แม่ไม้จุดเลยนี่ ปลัดจมกี่ต้มเนี่ย ไม่ปลื้อไม่ปลื้อไม่มีปัญหา
สั่งซี่ยังไม่รู้
ไม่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 ใหญ่ได้นี่ไม่ใหญ่อันเหมือนลุดเป็น
ดีตัวดี
แต่แต่นี่เนี่ยนี่ลุด
เนี่ย
อ่ อืมอืมไม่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 กี่บาท
เย็นเอา จะ
ไม่กี่บาทอันนี้ไม่เตี้ยไม่เปลือ
ไม่เตี้ย
นี่แปลงว่าเปืนหนังลำ แปดรอยอยู่จุดนี้
อ่าอย่า กินไม่ได้
ไป ไม่เปลือแม่ไม่ อืม
เก็บจาก
แม่ไม่ตายเลยแต่ว่า